สิพามาเบิ่งการทำงานเบิ่ง ลุยขี่ควายไปเอาเข่าพุ่นพญานาค เออลุยขี่งัวไปเอาเข่าพุ่น เบิ่งเล่าบัดนี้ เบิ่งเล่า
เราอยู่หอคอย
อยู่เทิงยอดดอย <laughs> สูงสูงซะเหล่าเรา ฮะ <laughs> เบิ่งขาแล้วเขี่ยขีดควายเขี่ยขี้งัวออกมาเบิ่ง พญาเดชเฮ็ดเส้นซะแล้วเปิดน้ำลืม เปิดน้ำลืมอันนี้ไปย่นกำลังถ้อยเขา
ดูครับดูครับ
นี่แหละการทำงานของเขาเบิ่งคน ผู้เทิงเราก็อยู่เทิงเรา เบิ่งเราเล่าบ่ได้สูงบักคัก พญาเดชเปิดน้ำไว้ขี่ควายเละอันนี้งัวเออขี่งัวเละเบิ่งเล่านี่ งัวเรางัวใหญ่เรา เบิ่ง เละตุ่มเปะพุ่นน่ะ <coughs> พญานาคกว่าสิดูดออกมาได้
มึงว่างามแล้วเนี่ย